nok channel สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะนกจะพาเพื่อนๆมาทำ ไอ แกงคั่วไก่นะคะ ไปดูกันเลยค่ะเพื่อนๆ ใส่กะปิไปด้วยนะคะเพื่อนๆนกตำพริกนะคะ ข่าตะไคร้ กระชายนะคะ แล้วก็ พริกไทยนะคะตำไอ้ตำน้ำพริกทำไอ้แกงคั่วไก่นะคะ ถามว่ามีอะไรบ้างนะคะผักนกก็จะเป็นมะเขือนะคะมะเขือแล้วก็กระชาย แล้วก็ เขาเรียกอะไรนะพริกไทยเนาะแล้วก็ใบชะพลูนะคะเพื่อนๆทำตามผักที่มีนะคะ แล้วก็ไก่นะคะเพื่อนๆนี่ไก่นี่เป็นนกเอาน่องไก่นะคะ นี่ น่องไก่เอาแต่เนื้อนะคะไม่เอากระดูกเนาะ ก่อนอื่นเราใช้ ผัดน้ำมันก่อนนะคะนิดนึง อ้าวลืมเปิดเตา งานเข้าละ ตำพริกพอหยาบๆนะคะเพื่อนๆ ไอ้ อร่อยแน่ๆเลย กลิ่นหอมหอม เราคั่วไฟอ่อนๆนะคะเพราะว่าถ้าเกิด ไฟแรงเนี่ยกลิ่นมันจะแรงนะคะ ก็หอมแล้วเราก็ใส่อันนี้ลงไป เพิ่มไฟหน่อย แล้วก็ใส่ กระชายนะคะพริกไทยพริกแดง แล้วก็มะเขือลงไป อืมว่าจะนึกว่าจะทำนิดเดียวเยอะอีกแล้ว ปรุงรสด้วยน้ำตาลนะคะเพื่อนๆ เกลือนะคะ ไลชูนะคะ แล้วก็ใส่ นกใส่คนอก้อนนะคะ เพราะไม่มีคนอผงเนาะ ก็คนนะคะ ทิ้งไว้ให้สุกนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราค่อยชิมเนาะไก่ยังไม่สุกไม่กล้าชิม ไม่เหมือนกุ้งนะคะ กำลังดีเลยค่ะเพื่อนๆ คนอก้อนก็พอดีแล้วนะคะหม้อหนึ่งเนี่ยพอดีคนอก้อน เค็มไปแล้ว ใกล้สุกแล้วนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเราใส่ใบกะเพราไปนะคะ ใบกะเพราแช่แข็ง แล้วก็ใบชะพลูนะคะ ไม่ใส่เยอะอาจจะกินไม่หมด นี่ว่าไม่เน้นผักแล้วนะคะเนี่ย เอ้ย มาเลยค่ะ แซ่บๆด้วยกันนะคะเพื่อนๆดูสิ เสร็จเรียบร้อยเนาะ ว่าทำเป็นชิ้นๆนะคะเพื่อนๆ เสร็จเรียบร้อยนะคะ อืม เกงคั่วไก่ เสร็จเรียบร้อยค่ะเพื่อนๆ มาทานด้วยกันนะคะ ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้นกด้วยนะคะ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ